มาคนเอภิพาคนมาเปิดถังสีกันเนาะเดี๋ยวแปรงกองกันนึงเปิดถังสีเนาะสีเล็กนี่เอาได้อันนี้มาแล้วเนาะเอาเอิร์ทใครชิมเนาะที่จะเอามาเปิดสีเนาะถังเล็กนี่มันจริงเปิดยางถังเฮ้าส์บูธีการเนาะอีกอย่างก็นี่แหะเปิดครั้งแรกของเฮาส์แหละเปเบิ่งในยูทูปมาแล้วเนาะเพิ่นก็สอนมามีจานหนึ่งสอน,นเนาะ เราบอกว่าให้เหยียดเต็มที่แล้วก็งัดตัวนี้ขึ้นมาพอสำนีนเนาะงัดขึ้นมาแต่ตัวนี้มันทางจะปิดแน่นเนาะสีมาเปิดทางสีแล้วก็สีมากวนสีให้ียดคนเลอันนี้แมนสีรถไทยเนาะเี่เราจะเ็สีไทยใหม่เป็นสีทาเล็กสีนี่แมนได้มาจากไทยนะทุกคน เราต้องหัดแบบนี้ขึ้นปัดสุนเนาะพอประมาณเนาะเขาจะบงัดเกินเลยทางอัดเกินเลยมันผาทางมันจะเปิดออกก่อนอเนาะตงเงียบไว้นำถ้าเบย่มสีมันจะเปิดก่อนเห็นบอกเดิมมีกลิ่นสีทางมันเริ่มเปิดแล้วเผ็ดสีไทย ยีไทยโหลดใช้ครูป่าเด็กไทยฐานสี่งั้นเอาสุดงัดขึ้นแล้วแบบนี้เนาะเขาก็จะเปิดขึ้นเลยปลาสีเพื่อนเนี่ยเนาะขิวเป็นขิวขิวที่หนึ่งแล้วมีอุปกรณ์อีกบางคน ต้องไปเอามก่อนเฮาก็ได้อุปกรณ์วนสีมาแล้วเฮาจะใสวนี่เนาะวนสีเล็กอันนี้ก็เฮ็ดเอาเองเนาะจุ่มลงไปเลยเนาะเพราะว่าให้สีมันแตกตสีเฮาว่าโอเคเนาะกวนก่อน

สีนี่ก็ผสมกับทินเอนอร์นั่นคนอันนี้นเนี่ยทำกวนให้สีมันแต,ตนะกตเนาะเพราะว่าสีมันจะเป็นก้อนอยู่ลุ่มเรื่องกวนเทาก็เหขึ้นมาเองใส่เล็กเส้นธรรมดาลเลยแต่ก็เอามาใส่สว่านแบบนี้ง่ายๆถ้าเาบำกวนเลยสีมันจะอยู่ลุ่มเด้ สวรรค์เท่าก็บปกติแหงเนาะถ้าก้นแหงมันสีอันนี้เลยเนาะสีมันจะคุ่อน,นะอะไรเสียเพราะว่าเขาอันนี้มันโบราณกับภายในรถก่นอนเพราะเขาเหยียดเดือดเลยเนาะ เขาสิกวนจัดซิปป้ายนาทีเนาะยัะให้ที่แต่ก็เผากันมันจะแกงแกล้งไงเนาะสีมัเริ่มขึ้นมาเลย พ้าไ้โดนเลยสีมันจะแฝบนอนพื้นมาดิถ้าห้องมกวนสีมันจะประเตนะ เขาเอาใส่ไม่กวนแบบนี้เนาะมันจะซาเราจะต้องใส่ตัวซอยนี่ใส่สวรรค์น่าแหบบ <c oughs> ้งแล้วมันจะพ่งเนาะทุกคนเราต้องปล่อยเห็ดไปเลยตันนาซีมมนกันกเนี้ยเอยเนาะ ีนี่คือทีที่เนืนนครับ โอเคเนาะจะอาบวนเรียบร้อยกันนี่นะคุณจะเอาออกสีง่าย สีที่เขากวนแล้วเรียบร้อยเนาะมันจะแตกตัวเป็นแบบนี่แต่พามาผสมแล้วก็เอาไปฝนกันเลยทุกคนนี่สำหรับไถท,ที่เขาจะเห็ดสีเนาะเขาจะเห็ดเป็นสีสมสีของไอ้คูโบต้ะสองห่วงไถยพันสี่เป็นไถเก่าเนาะที่นำเขานำมาจากประเทศไทยแล้วเขาก็สีมาเห็ดสี จะใส่กาพนเนาะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการผรสมสีของเราเลย